แล้วมาแล้วโอ้ย จากโมงจากย่ามแล้วเนาะบัดนี้ อ้าวยังพอมีเวลากว่าบักซันจะถ่ายเสร็จใส่บังดูบังดูบังดู โอ้ยเบิร์ดเดย์ได้บักหำ เฮ้ย เขามันถ่ายแล้วดึกนี่ สิบ่ถาจนเหย่าติบัดนี้ บักซัน วันนี้แกจะกลับมาตอนไหน
คงกลับดึกๆเลยพี่ไม่ต้องรอ ผมมีนัดดินเนอร์กับหน้าหมูอะ
บักสั้นบักสั้น
ฮะ
จะไปทำงานแล้วเหรอ
เออ
อย่าเฝ้าไป
อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าไป
เร็วๆจะเดี๋ยวสาย
คอยมีของขวัญวันเกิดมาให้เจ้า
โอ้ มาเซอร์ไพรส์แต่เช้าเลย
เฮ้ยธรรมดาที่ไหน
ขอบคุณครับ
นี่ตัวนี้นะเว้ยคือฉันเห็นแกนะไม่ค่อยมีเสื้ออย่างเป็นทางการใส่ก็เลยซื้อมาให้ออกงานไง
อืมพี่ไอของขวัญแบบนี้นะนอกจากแม่เนี่ยก็มีแต่พี่เนี่ยที่คอยให้ผม
อ่า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออแต่ขอบคุณอยู่ดี
ลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู
เฮ้ยซัน
ฮะ
ของขวัญวันเกิดแกอยู่บนโต๊ะทำงานฉันนะเว้ย
เฮ้ย มีน้ำเตะ
อืม
จริงเปล่า
โอ้ ย
เอาอีหลี
ธรรมดา
เฮ้ย มีจริงเว้ย มาแปะเนี่ยปีนี้ปกตินี่ให้เป็นบอลโลกเลยนะคือสี่ปีให้ครั้งหนึ่งเนี่ย
พ่อร้ายเสียววะฮะ
ไอ้อ๋อ
เอ้ย
ห่อมาอย่างดีด้วยเว้ย อะไรยะ เฮ้ย วิน นี่พี่ให้กล้องวอล์กผมเลยเหรอ ผมอยากได้รุ่นนี้มานานแล้วเนี่ย
จริงๆฉันก็ไม่อยากจะให้หรอกนะแต่รำคาญแกไงชอบมายืมกล้องฉันใช้บ่อยๆ
โอ้ยรู้ใจที่สุดเลยพี่ชายสุดที่รักนี้ถ่ายเปิดเลยดีกว่าขอบคุณนะครับอืม
โอ้ยบอไม่ต้องขนาดนั้นเอ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้ซัน
ฮะ
ฉันทำไอ้ต้มไก่ใบมะขามที่แกชอบด้วยนะเว้ยกินเลยไหม
ไม่เอาอะเบื่อแล้วกินจนเอียแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินที่สตูดีกว่า
อืม
อ่า อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปทำงานพบกับซันนะครับ ไปก่อนไปก่อน ตามมาตามมาตามมาอันแน่ถ่ายเป้าอันแน่
เออ เฮ้ย ต้มไก่แม่มะขามป่ะ เป็นแต่แซ่บแต่ว่าเฮ้ย โอ้
เออเออ
อ้าวโถโอ้หอมหอมหอม
อ๋อที่แท้ที่น้องเอิร์ธชวนน้าไปกินข้าวต้มรอบดึกนี่ก็เพราะว่าน้อยใจน้องสันเรื่องวันเกิดนั่นเหรอ
เปล่าน้อยใจครับนะผมแค่เบื่อต้มไก่ที่บ้านอยากกินข้าวนอกบ้านแค่นั้นเอง
โอ้โหประชดประชันแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าน้อยใจ
คือเมื่อวานนี้ค่ะ ลูกพีชเห็นพี่เอิร์ธนั่งซึมๆอยู่ก็เลยลองเข้าไปคุยด้วย กลายเป็นว่าเราสองคนมีเรื่องอะไรที่คล้ายกันมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของน้อง คือลูกพีชก็กำลังเครียดอะค่ะที่ จะต้องเก็บเงินให้น้องไปบวช ส่วนพี่เอิร์ธก็เครียดเรื่องที่น้องไม่สนใจ น้อยใจใช่ไหมล่ะ
นี่พี่เอิร์ธเรื่องแค่นี้ทำไมพี่ไม่คุยกับผมอ่ะ พี่เก็บไปนั่งเครียดคนเดียวทำไม
ก็ฉันไม่อยากให้แกต้องมานั่งห่วงความรู้สึกฉันไงซัน แล้วอีกอย่างนะคนเรามันก็โตๆกันแล้วเข้าใจไหม มันก็ต้องไปใช้ชีวิตของแต่ละคน แล้วฉันเนี่ยไปกะเกณฑ์คาดหวังอะไรไม่ได้อยู่แล้ว คอยมันก็แค่บักกะเทยเทาขี้น้อยใจแต่ว่า ตอนนี้ ฉันไม่เป็นไรเลยเว้ย
โอ้โหไอประโยคที่พูดยังดูน้อยใจอยู่เลย
ไม่ได้น้อยใจแล้วหายแล้ว